สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกๆคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะวิชานาฏศิลป์ วันนี้เราก็คงยังจะเรียนหน่วยการเรียนรู้หน่วยเดิมอยู่ก็คือความรู้พื้นฐานนาฏศิลป์นะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องประเภทของนาฏศิลป์ไทย นักเรียนก็คงคิดว่าทำไมเราต้องรู้ประเภท อย่างที่ครูเคยบอกว่านาฏศิลป์น่ะ เป็นการแสดงที่ มีหลายการแสดงที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบการแสดงนั้นๆ เราจะต้องรู้ว่าการแสดงนาฏศิลป์มีประเภทอะไรบ้าง แล้วประเภทนั้นมีกี่อย่าง มีกี่เรื่อง มีกี่แบบนะคะ ตัวชี้วัดในวันนี้ก็คือครูอยากให้นักเรียนสามารถที่จะเสนอ ความคิดเห็นในการปรับปรุงการแสดงนี้ได้นั่นเอง มาดูกันนักเรียนคิดว่าการแสดงที่ผู้แสดงจะต้องสวมศีรษะปิดหน้าคือการแสดงประเภทใด นักเรียนลองนึกในใจซิแล้วตอบกับตัวเองหรือว่าตอบกับพ่อแม่เพื่อนหรือน้องหรือพี่ไหนนักเรียนลองตอบหรือตอบกับตัวเองก็ได้ว่าเป็นการแสดงประเภทใดนะที่สวมศีรษะปิดหน้า ลองคิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอการแสดงที่สวมศีรษะปิดหน้านั้นน่ะเป็นการแสดงประเภทใดเราจะได้รู้กันแหละ มาดูประเภทของนาฏศิลป์ไทยจะมีหลายประเภทมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยโขน ละคร ระบำและลำ ซึ่งการแสดงแต่ละประเภทนี้จะมีความแตกต่างกันออกไป โขนจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ละครก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ระบำก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ลำก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ละอย่างแต่ละประเภทนี้ จะมีการแตกแขนงแยกออกไปย่อยๆอีก ระบำเป็นยังไงใช้คนหมู่มากหรือหมู่น้อยใช้คนเยอะใช่ไหมรำอาจจะมีหลายลำใช่ไหมลำเดี่ยวลำคู่ลำต่างๆนานาละครอาจจะเป็นการแสดงที่ การดำเนินเรื่องราวเหมือนนิทาน แต่ ก็จะมีหลายๆละคร ประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 6 7 ละครประมาณนี้ แต่วันนี้ครูจะมาสอนประเภทของโขนให้นักเรียนได้รู้จักว่าโขนมันมีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลยโขนเป็นศิลปะขั้นสูงของไทยและได้รับเป็นมรดก ใช่ไหมเป็นวัฒนธรรมที่เป็นมรดกของโลกนั่นเอง ซึ่งโขน ร่วมศิลปะหลายๆแขนงไม่ว่าจะเป็นดนตรีการบรรเลงดนตรีประติมากรรมจิตรกรรมต่างๆการออกแบบชุดแสงสีเสียงต่างๆนานาไอ้พวกนี้แหละ คือจะรวมอยู่ในชุดการแสดงโขนทั้งหมดเลย ใช่ไหมสิ่งที่นักเรียนเห็นโขนเป็นไงมีเสื้อผ้ามีการปั้นฉากทำนู่นทำนี่มีเสียงดนตรีมีการพากย์ใช่ไหม เนี่ยแหละเป็นศูนย์รวมของศิลปะหลายแขนงอยู่ด้วยกัน โขนจำไว้ว่าเกิดมาจาก3อย่างเลย ก่อนที่จะมาเป็นโขนก็คือชักนาคดึกดำบรรพ์หนังใหญ่และกระบี่กระบอง ทำไมถึงเป็นกระบี่กระบอง เพราะในตัวโขนนั้นเป็นไง ส่วนมากจะเป็นการต่อสู้รบกันหรือฟันกันหรือ ยกรบมาแทงเทิงอะไรกันใช่ไหมคะ นั่นแหละเขานำท่าจากกระบี่กระบองที่ เหยียบขาขึ้นมาอุ๊บต่อสู้กันนั่นแหละเขานำท่าจากกระบี่กระบองเข้ามาในโขนแล้วก็หนังใหญ่ก็คือท่าทางในการแสดงหนังใหญ่ใช่ไหมเขาก็หยิบขึ้นมา นักเรียนก็คงงงสิคะว่าชักนาคดึกดำบรรพ์คืออะไร เราจะได้รู้กันว่าชักนาคดึกดำบรรพ์นั้นคืออะไร อันอาจจะเป็นการแสดงเรื่องหนึ่งและเป็นความเชื่อเรื่องหนึ่งของศาสนาฮินดู มาดูภาพกันว่าชักนาคดึกดำบรรพ์เป็นยังไง ชักนาคดึกดำบรรพ์เห็นไหมมันจะเป็นละครเรื่องหนึ่งเลย ที่ มีการชักและมีการเล่นรูปแบบเหมือนโขนนั่นเอง และหนังใหญ่ <coughs> และหนังใหญ่ ขอโทษนะคะเมื่อกี้ครูไอ และหนังใหญ่จะมีการ เล่นมีลักษณะเหมือนโขนต่างๆนานาเลย แล้วก็เขานำจากหนังใหญ่เนี่ยไป พัฒนาเป็นโขนรูปแบบของโขน แล้วก็มีกระบี่กระบองเห็นไหมว่ามีการต่อสู้ขึ้นเข่ากันฟันแทงกันนั่นแหละเขาก็หยิบท่าจากพวกกระบี่กระบองเข้ามาใส่ในการแสดงโขนนั่นเอง ดูเรื่องน่ารู้ก็คือชักนาคดึกดำบรรพ์เลย ที่ครูจะบอกก็คือเป็นการละเล่นเรื่องกวนเกษียรสมุทรหรือกวนน้ำอมฤตตามคติของชาวฮินดูนั่นเอง ซึ่งอยู่ในพระราชนิพนธ์เรื่องบ่อเกิดแห่งรามเกียรติ์ก็คือนำจาก ความเชื่อของฮินดูเนี้ยมานั่นเองนะคะ ซึ่งนิยมนำมาแสดงในงานมหรสพหลวงนั่นเอง โขนจำไว้ว่าโขนแบ่งออกเป็น5ประเภท เราจะได้รู้กันว่าแต่ละประเภทของโขนนั้นมีอะไรบ้าง โขนกลางแปลง โขนกลางแปลงเป็นไง ดูชื่อโขนน่าจะรู้แล้วไหมว่าเล่นในที่ที่ลานกว้างๆอยู่ตรงกลางไม่มีอะไรปกคลุมหรือมีหลังคา ซึ่งโขนแต่ละประเภทส่วนมากจะตั้งชื่อตามลักษณะการเล่นหรือสถาน เขานิยมเล่นนั่นเอง โขนกลางแปลงจริงๆแล้วก็จะเล่นบนพื้นดินเลยในลานกว้างๆหรือสนามใหญ่ๆเหมือนสนามบอลนะคะ ที่เคยเล่นก็คือ สวนร2อยู่แถวอัมพวาเขาจะไปนิยมเล่นกันที่นั่นในปัจจุบันนะคะ โขนในที่นี้จะหยิบ ส่วนมากจะหยิบตอนที่มีการยกรบหรือต่อสู้กันใช้จำนวนพลทหารสองฝั่งสองฝ่ายเยอะเพราะว่าสถานที่ที่เขาเล่นนั้นเป็นไงเป็นสถานที่กว้างใหญ่ยาวเหมาะแก่การใช้จำนวนคนที่เยอะมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็ยังมีการใช้วงปี่พาทย์ในการบรรเลงเพลงหน้าพาทย์ประกอบในการยกทัพจะไม่มีบทร้องใดๆทั้งสิ้น นะคะ อันนี้ก็คือประเภทโขนกลางแปลงต่อมาเลยโขนโรงนอกหรือโขนลง โขนนั่งราวนะคะโขนโรงนอกเป็นไงนักเรียนคิดว่าเขาจะเล่นในไหนเล่นในบ้านหรือเล่นในโรงไหมไม่เขาจะเล่นอยู่ออกมาเล่น นอกโรงหรือโรงนอกก็คือมีโรงนั่นแหละแต่มาเล่นข้างนอก โขนนั่งราวก็ชื่อก็น่าจะบอกว่านั่งราวเล่นหรือว่ามีราวตากก็คือเขานั่งราวเล่นนั่นเองมาดูภาพกัน อันนี้จะเป็นโขนนั่งราวหรือโขนโรงนอกนะคะเขาจะมามีการ ก่อตั้ง โรงข้างนอกมาเล่นอยู่ข้างนอกไม่ได้เล่นอยู่ข้างในวังอะไรประมาณนี้เป็นโขนที่ ตั้งสถานที่เองทำที่เองเลยแล้วก็มีการแสดงแบบมีการเล่าเรื่องและนั่งราวก็คือ เวลานักแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเดินมาแล้วก็มานั่งอยู่ตรงราวพอถึงบทตัวเองเขาก็จะมา พูดและแสดงท่าทางเล่าเรื่องใช่ไหมแต่ถ้ายังไม่ถึงบทตัวเองเขาก็จะอยู่ข้างในก่อน ซึ่งเป็นการแสดงโขนในโรงที่มีหลังคานะคะแต่เล่นข้างนอกจะไม่มีเตียงเลยสำหรับนายโรงแต่จะมีพวกราวพาดตามส่วนยาวของโรงเพื่อให้ผู้แสดงนั้นได้ นั่งนั่นเอง และยังมีวงปี่พาทย์ทั้งสองวงอยู่ด้านหน้าและด้านหลังโรง หน้าโรงแล้วก็ท้ายโรงหลังโรงอยู่ตรงไหนนักเรียนลองสังเกตดูที่มันมีรูๆข้างหลังสีแดงๆไหมคะนั่นแหละนักดนตรีจะอยู่ข้างใน ทำไมเขาถึงมีรูๆเพื่ออะไร เพื่อให้นักดนตรีได้เห็นนักแสดงว่านักแสดงนั้น พูดถึงไหนแล้วทำท่าถึงไหนแล้วแล้วเขาก็จะบรรเลงตาม เนื้อเรื่องนั่นเองส่วน หัวโรงก็จะอยู่ออกมาข้างหน้าเวทีหน่อยนะคะ ต่อไปเลยโขนโรงในก็คงต้องเล่นในโรงแล้วก็เล่นข้างในนั่นเองนะคะโขนโรงในก็จะเป็นเหมือนที่เราเหมือนเคยเห็นแต่เราก็คงไม่เห็นแหละเขาจะเล่นแบบ ให้เหมือน กษัตริย์หรือคนในวังดูนะคะซึ่งได้รับการแล้วก็ปรับปรุงมาจากละครในตามแบบอย่างละครในเลยจะเป็นการเล่นที่เรื่องราวไม่มีการตลกขบขันจะมีความประณีตมีความอ่อนช้อยมีการพากย์และเจรจามีระบำต่างๆนานามาผสมผสานกัน แล้วก็มีการปลุกโรงละครสำหรับแสดงด้วยนะคะในโขนโรงใน โขนหน้าจอคิดสิโขนหน้าจอเป็นยังไงเล่นในจอหรือหน้าจอ ก็ต้องเล่นหน้าจอใช่ไหมก่อนจะมาเป็นโขนหน้าจอแล้ว ในโขนเนี้ยจะมีการเล่นหนังใหญ่มาก่อนแต่ซึ่งการเล่นหนังใหญ่มันเป็นการที่แบบไม่ค่อยได้รับการตอบสนองดีทำให้คนเบื่อมันเห็นแต่ภาพซ้ำๆภาพเดิมๆเขาเลยเปลี่ยนมาเป็น มีการเล่นโขนข้างหน้าบ้างเพราะว่าพอมาเล่นโขนข้างหน้าจอใช่ไหม มันได้รับการแบบว่า ชมชอบและยินดีเพราะ ผู้แสดงนั้นสามารถทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะแสดงท่าทางอะไรอะไรก็ได้สามารถที่จะเล่นเรื่องอะไรก็ได้นั่นเอง เลยตอนนั้นมีการสลับกันแบบว่าเล่นโขนปุ๊บสลับกับการเชิดหนังใหญ่แต่ต่อมามันก็เริ่มที่จะ ไม่นิยมแล้วซึ่งอันนี้จะเรียกว่าโขนติดตัวหนังแล้วก็ไม่ค่อยได้รับการนิยมแล้วเขาจึงนิยมเปลี่ยนมาเป็นเล่นโขนอยู่ข้างหน้าจออย่างเดียวเลย และโขนหน้าจอจะได้รับการเอา แสดงโขนลงในมาผสมผสานอยู่ด้วยเพราะว่ามีการขับร้องมีการระบำแทรกอยู่ในการแสดงบางตอนนั่นเอง นะคะ ต่อมาโขนฉากโขนฉากเป็นไงถือฉากหรือถือฉาบฉาบ <laughs> โขนฉากก็ต้องมีฉากใช่ไหมซึ่งโขนฉากเป็นโขนที่ เปลี่ยนฉากเมื่อถึงตอนไหนหรือฉากไหนท้องเรื่องไหนเขาก็จะเปลี่ยนฉากไปมาเพื่อให้ผู้ชมนั้นเกิดความสนใจและให้สมบทบาทสมจริงกับการแสดงนั้นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการสร้างฉากประกอบคล้ายกับการแสดงละครดึกดำบรรพ์นั่นเองก็คือของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นั่นเองนะคะมีลักษณะการแสดงคล้ายกับการแสดงโขนลงในแต่มีการเปลี่ยนฉากประกอบตามท้องเรื่องอย่างที่ครูบอกว่ามีการเปลี่ยนฉากไปมาพอถึงท่อนไหนเข้าป่าก็เปลี่ยนเป็นฉากป่าที่มีน้ำตกหรือพอมีแบบว่าฉากในห้องนอนเขาก็เปลี่ยนในพระราชวังหรือเป็นห้องที่เขาบรรทมนั่นเอง วันนี้ก็จบแล้วโขนมี5ประเภทนักเรียนจำได้ไหมคะลองไปทวนดูนะเด็กๆแล้วครูก็อยากมอบหมายงานให้นักเรียนไปชมการแสดงโขนต่างๆมา เนาะเลือกมาสัก อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ เลือกประเภทโขนมาโขนกลางแปลกโขนลงใน โขนนอกโรงโขนนั่นราวอะไรเงี้ยให้นักเรียนไปดูมาและมาอธิบายวิพากษ์วิจารณ์หรือเราต้องการให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยตามเว็บที่ครูแปะลิงก์ให้การบ้านไปนะคะใน LINE อยู่ในขั้นตอนที่2นะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะ พูดคุยกันในรายชั่วโมงกันได้นะเด็กๆนะคะหรือจะติดต่อ ทักมาหาครูก็ได้แต่จะไม่เกินเวลาประมาณกี่โมงดี6 โมงเย็นนะคะ วันนี้ครูก็ขอ สวัสดีนักเรียนไปก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดครูก็ขอโทษในณที่นี้ด้วยเด้อ ถ้าสมมติว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า